จากผลของการบำบัดรักษา เช่นคนไข้อาการดีขึ้นคุณภาพชีวิตของคนไข้ดีขึ้นท่านถ่ายคลิป แล้วออกสื่อบ้าง ลงโซเชียลกัน ก็ต้องสู้สู้กันทางสื่อเพราะขณะนี้เนี่ยดูดูไป ทางสื่อมันมีแต่ข่าวลบ มันมีแต่ข่าวปลอม มันอาศัยแสงของของกระแสกระแสกัญชาช่วงนี้มันก็ไปออกเพราะพวกเราถ้ามีอะไรดีๆเรื่องเกี่ยวกับการใช้กัญชา ลงเลยครับถ่ายคลิปนาทีหนึ่งครึ่งนาที นะครับพูดแล้วก็ถ่ายถ่ายรูปคนไข้รูปของผู้ที่ใช้เนี่ยว่ามันได้ผลดีคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นอย่างไรเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างไร ผมยืนยันครับว่ากัญชายังเป็นทางออกของระบบสุขภาพของเมืองไทย เราจะประหยัดงบประมาณได้อีกเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน ให้กลับมาใช้กัญชาในการส่งเสริมสุขภาพนะครับ ไม่ต้องอะไรนะครับบอกชาวบ้านเลยครับ ปลูกกัญชา นะครับเอาใบเอากิ่งเอาก้านเอาส่วนประกอบของกัญชาเนี่ยมาต้มเป็นชากินนะฮะ สุขภาพท่านจะดีครับ ไม่มีโรคพื้นฐานนี่หมดเลยนะครับโรคพื้นฐานของท่านวันนี้โรคอะไรรู้ไหมที่ผมเจอบ่อยมากขึ้นเนี่ยนอกจากโรค เอ็น ซี ดี หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเบาหวานความดัน ไขมันนอกจากพวกนี้แล้วซึ่งตอนนี้คนไข้ทุกโรงพยาบาลนะฮะเกินครึ่งหนึ่งคนไข้ โอ พี ดี เนี่ย เป็นคนไข้โรคเบาหวานความดันไขมันครับมากกว่าครึ่ง แต่สิ่งที่ผมเจอณปัจจุบันนี้ในทางการแพทย์นะฮะในโรงพยาบาลของรัฐนะฮะ เกิดโรคอะไรมากขึ้นนั้นรู้ไหมฮะภาษาทางแพทย์เขาเรียกโรค autoimmune โรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง มันเกิดยังไงฮะ เมื่อกี้ผมบอกแล้วฮะทุกวันนี้เรา เราเสพสารเคมีกันโดยที่ไม่รู้ตัวก็เยอะสารเคมีจากสิ่งแวดล้อม สารเคมีจากยาที่กินหลายๆชนิด มันทำให้ ภาวะภูมิต้านทานในร่างกายคนเรามันเพี้ยนไป ผมไม่ได้เรียกภูมิต้านทานบกพร่อง ผมเรียกภูมิต้านทานมันเพี้ยนไป แล้วปรากฏว่าทำไม ทุกวันนี้มันเจอเยอะขึ้นคุณหมอวินิจฉัยมากขึ้นแม้กระทั่งโรงเรียนแพทย์วินิจฉัยคำว่า autoimmune immune มากขึ้น เพราะอะไรนะเพราะ วันนี้เวลาคนเจ็บป่วยมีอาการผิดปกติไปโรงพยาบาลคุณหมอทุกโรงพยาบาลพยายามหาสาเหตุก่อนการรักษา เจาะเลือดตรวจตรวจพิเศษอัลตราซาวด์ ซี ที สแกน เอ็ม อาร์ ไอ ทำสแกนสมองทุกอย่างทำหมด จากโรงพยาบาลอำเภอส่งไปโรงพยาบาลจังหวัดส่งไปโรงพยาบาลศูนย์ส่งมาโรงเรียนแพทย์ หาสาเหตุกันอยู่นั่นนะครับ พออาจารย์ที่โรงเรียนแพทย์หาสาเหตุกันอยู่สัก หลายๆเดือนหรือเป็นปีไม่รู้สาเหตุ ก็ไม่รู้จะทำไงฮะ ก็ต้องวินิจฉัยว่า autoimmune พอวินิจฉัยว่า autoimmune เริ่มการรักษาเลยครับ autoimmune ก็รักษาไงรู้ไหมครับ เขาให้ยากดภูมิฮะเพราะภูมิต้านทานมันทำงานมากเกินไป ทำงานจนทำให้เกิดการอักเสบของอวัยวะทุกส่วนของร่างกายก็แล้วแต่ว่า ใครจะออกอาการอักเสบของส่วนไหนบางคนออกทางข้อบางคนออกทางผิวหนังบางคนออกก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะออกอาการทางไหน คุณหมอก็เริ่มเลยครับให้ยากดภูมิฮะ ยากดภูมิที่ใช้กันเป็นประจำมีอยู่ สี่ห้า ตัวเริ่มต้นจากสเตียรอยด์ฮะ ไม่ต้องพูดฮะว่าสเตียรอยด์พอใช้กันไปนานๆผลเสียมันยังไง แล้วก็มียากดภูมิที่ใช้ประจำอีก สองสาม ตัวพวกเมโทเทรกเซต ไฮดรอกซีคลอโรควินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางคนนะฮะให้เขาจะเริ่มให้ยากดภูมิหนึ่งตัวก่อน พอหนึ่งตัวแล้ว อาการยังไม่สามารถลดอาการได้ หมอเดือนต่อไปเพิ่มอีกตัวเพิ่มอีกตัวบางคนได้ยากดภูมิสี่ตัวห้าตัว กดจนกระทั่ง ขอโทษนะฮะผมขอยกเป็นเคสเคสตัวอย่างคุณวินัยไกรบุตรนะฮะ จากเขาโครงของพ่อมากพระเอกหล่อคมสันฮะ ผมเห็นภาพล่าสุดฮะ ทางโซเชียลเนี่ย ไม่มีเขาเดิมเลยครับกลมหน้ากลมเป็นพระจันทร์เลยครับ ร่างกายเนี่ย ผิดปกติผิวหนังผิดปกติไปหมดเลย ผลจากการใช้ยากดภูมินานๆเนี่ยครับ เพราะฉะนั้น ทางออกเลยมีทางเดียวฮะวันนี้กัญชาเข้ามาเป็นเป็นพระเอกฮะ ท่านเชื่อไหมฮะว่าใช้ ใช้กัญชา หยดเพียงไม่กี่เดือนฮะ ภูมิต้านทาน ทุกเขากลับมาปกติหายเพี้ยนทั้งหมดเราลดยากดภูมิทั้งหมดได้
อันนี้ขึ้นมาก
มันเป็นเป็นเรื่องวิเศษอย่างนี้ครับ
นี่หมอพูดนะเนี่ย
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมเจอเคสอย่างเงี้ยเยอะ เยอะแยะแล้วก็สามารถลดยากดภูมิ จากเขามีความทุกข์ยากจากอาการที่เกิดขึ้นจากการกินยากดภูมิเนี่ย พอเราใช้กัญชาไปสักระยะหนึ่ง คุณภาพชีวิตเขาเปลี่ยนไปหมด
โรคพุ่มพวงเขาบอกที่พูด
โรคพุ่มพวงก็เป็นส่วนหนึ่งของยาของโรค S โรค เอส แอล อี เป็นส่วนหนึ่งของโรค autoimmune มีเป็นสิบโรคฮะรูมาตอยด์ฮะ เกาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของโรค autoimmune นะครับเดี๋ยวนี้พูดง่ายๆถ้าหมอหาสาเหตุไม่ได้ระยะหนึ่งบางคนหาสาเหตุอยู่เป็นปี ที่โรงเรียนแพทย์นะครับ ใช้การตรวจพิเศษทุกอย่างหาสาเหตุไม่ได้ หมอก็ไม่รู้จะวินิจฉัยเป็นอะไรโยนไป autoimmune ครับ autoimmune disease ทุกคนครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงผมถึงอยากจะย้ำไงฮะว่าถ้าท่านใด มีเคสหรือกรณีผู้ป่วยที่เราอาจจะเป็นญาติเรา นะในครอบครัวเราแล้วใช้กัญชาบ้านๆพื้นๆนะครับต้มกินนะฮะบางคนสกัดไม่เป็นก็ต้มกิน แล้วถ้าเกิดเขาดีขึ้นถ่ายคลิปสั้นๆครึ่งนาทีหรือนาทีหนึ่งลงโซเชียลกัน นะครับแต่ขอให้เป็นข่าวจริงนะครับอย่าเป็น fake fake news อย่าเป็นข่าวปลอม ทุกวันนี้ผมก็เสพข่าวปลอมจนจนไม่ไหวแล้วครับอิ่มไปหมดแล้วครับนะครับก็ฝากเท่านี้ครับขอบคุณครับ